พี่น้อง
โอ้ย
เฮ้ยพี่น้อง ว้ายเดี๋ยวตัวเดียว
อ้ายหลุดบ่
มันหลุดลง
เออ โอ้นี่ครับ
สามรอบ
ปูนาเลยครับนี่บ่แม่นปูหินนะ
สามรอบแล้วหลุดว่ะ
นี่ปูนานะครับนะปูนานะ เป็น
โอ
นี้
ยคือที่หนึ่ง่แท้หัวหน้าเรียนเบ้ยนี่เนาะเอ
โอ้เอานิ้วใส่เบิ่งเลยอยากหัว
้ยเออ หัวกา มันเอาบ่ได้
บ่แม่นตัวเลยครับปลาดุกมันเอาบ่ได้
ยังไงครับ
นั่นๆๆ อันนี้เขาเนี่ยเขาลืมแล้วนะ เขาลืมแล้ว บ่เหลือแล้วบาดนี้
บ่
บ่เหลือ ปัดเขาเลย
โอ้ย
อึบนาน
เฮ้ย
มันต้องได้ นะ บ่เล่นทำบ่เล่นเขาสอกหันบ่ได้เลย
ได้สองตัวครับ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มากับพี่เจ๋วนะครับเหมือนเดิมวันนี้เขาจะไปหาหยังขนาด
หากระปูครับกระปูหน้าเฮาสวัสดีครับพี่น้อง
ฮะ สวัสดีพี่น้องปองไปนะครับวันนี้เขามาคำจังหน่อย <laughs> แต่ว่าเขาจะไปใส่กระปูนะครับนะวันนี้ก็เตรียม อุปกรณ์นะครับหากระปูมาแล้วนะไปหล่อกระปูนะครับใส่วิธีแบบดังเดิม
แม่น
เสียบใหม่โครงไก่
โครงไก่
นะครับ วันนี้จักมาแถวใด
มาให้ครูสุรัตน์
อ๋อนะครับนะนี่บรรยากาศสวนยางโอ้ทุกกงยางงามเพียงพี่น้องมีแต่
หัวให้ไปหน้า
ผุดมีแต่กงใหญ่ๆครับผุด
นี่เบิ่งทั้งพี่
โอ
เบิ่งสนามเพิ่น้เบิ่ง
ยครับเดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งกงยางมาป้ายาง
โอ้ของทางเนาะจวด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 เลย
จับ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 นะครับนี่
ปับปับบ่
ไหลลงต๊อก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 ตะวันพี่น้องนานต๊อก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 
โอ้ยเบิ่งมืออาชีพเพิ่นแหน่เบิ่งเจ้าเบิ่งแต่น้ำยางเพิ่นได้เบิ่งมืออาชีพเพิ่นก่อน
<laughs> เบิ่งนี้นะครับเด้อพี่น้องในเบิ่งครับไกลๆนี่ครับ
เบิ่งพระเอกเฮาก่อนติล่ะไปเบิ่งแต่หน้ายางเพิ่น
นี่ครับ อึ๊บ นี่ นี่โอ้นี่ครับจนได้ยืดเกียดเนี่ยมันต้นมันใหญ่แห้งครับ มันสูง นี่ อย่างต๊อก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 เลยนะครับนะ
ออกข้างนอก
นี่ เสียแก้วน้ำยางสดครับ
แจ๋วครับ
<laughs> ย่านฝนตกนะครับก็เลยได้กรีดนี่มาแรงไว้เพราะว่า ปกติก็กรีดกลางคืนนะครับนะแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกแบบตกดูอีหลีนะครับนะก็เลยต้องกรีดเนี่ยมาแรง เนี่ยก็ยังมีเสียงฝ่าห้องนี่ เอายังมัดบ้าน
เอาหยา
นี่ครับโครงไก่ ใส่ไม่เหียบแล้วนี่นะรุ่นแบบ
ไม่เหียบอีกไว้
สมัยอันนี้
มาปลาเขาก็เอาของป่านี่แหละ ประหยัดน้ำเนี่ย
นะครับนะเดี๋ยวเขาจะไปเฮ็ดไอ้ใหม่นะครับ เนี่ยครับเขาก็เอา ไก่ เอาตอนใหญ่จังสีเลยบ่พ่อน่ะ
เนี่ยทุบเลย
ซุปใส่ของเขาเลิกคือเขาเติก
เอาเลิกๆก็ได้เอาจืดๆ
<laughs> เอาบ่เอาไปปลายมันบ่ให้เอาลงมาเลย
เอาลงเลิกๆเนี่ย
นี่บ่
ใส่แนวอะไรก็ได้ ว่าเทนเหยียบอยู่ มันจะอยู่ในหีบ พอดีเลยบ่ ว่ามันนับตอนมาบ่
นับแท้แล้วจ้ะ ค่อยว่า
คนอีหยังคือเฮ็ดได้พอดีพอดี หน่วยสิได้นับแม่นหีบปิ้งไก่ไปซื้อเลขเท่านี้เว้ยเนี่ยนี่ เป็นหีบแล้วเรียบร้อยเนาะ
ครับ
นี่เนาะ ฮะ เห็นอยู่บ่เขาแช่
มันบ่ขึ้นในหู นี่ครับ เฮามาฮอดหม่องแล้วนะ หนองน้ำ
ปูตามเนาะ เกี่ยวกับปูตาม เป็นตะคืออยู่บ่หั่นน่ะ
จักแล้ว ครับ ปลา สอนเอาเลยเนาะ
สอนได้
สวิงเฮาก็เอามาอยู่
ตามธรรมดานี่
หึ
ตามธรรมดาน่ะ
จับให้คนน่ะ ปุ๊บ นี่
อุ้ย เป่งเลยครับ
เฮ้ย ครับ
โอ้ ถ่ายอยู่ว่ะ
เออ <laughs> มาแล้วครับพี่น้อง <laughs> เพราะว่าท่านได้ใส่ด้วยนี่ <laughs> อ่ะ ยังจากหลังคนน่ะ หมดละ
เดี๋ยวกลับคืน
อ่ะ กลับคืน
โอ้ มันเบิดน้ำ
มันเบิดน้ำ
อู้ย พี่น้อง
นี่ เห็นบ่ล่ะ <laughs> ว่าตัว อะไรครับ นี่
จะเอาไก่ข่อยไปเฮ็ดหยัง เพิ่นสิได้อีก
ว่าเอาไปเลยบ่
นี่ดิ
มันมัดบ่ดีนี่ มันบ่แน่น เห็นบ่ล่ะ นี่ครับ ได้แล้ว จักโตว่างั้น สามบ่
เออ เป็นห้า
สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่โตว่างั้น เอ้ย หลังเดียว <laughs> พี่น้อง หลังเดียว สี่โต อื้อหือ
เอาแบบนี้เลยบ่
ดีเลยแล้ว
อ้าย อ้าย ปูน้อยหนีบมืออีหลีตอนนี้ ใส่ตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง โอ้ย คือสิลองเบิ่ง
ปูนาเฮาบ่ หรือปูหิน
ปูนาเด้ครับนี่
ปูนา
โอ้ พี่น้อง
โอ้ บ่แม่นปูหินนะครับพี่น้อง เป็นปูนานะครับ
ปูนาเด้ครับ ของแท้ครับ ใส่ปูดอง ใส่อันตำบักหุ่ง
โอ้ เด็ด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 ครับ เอ้ย ไปแล้วครับ เริ่มเห็นแล้วครับ ความเลือนลาง <laughs> รอบแรกครับ รอบยามกลับเลยนี่พี่น้อง อันเฮาก็สิไปนั่งถ่ายามเลยเนาะ หัวหน้าเนาะ บาด ฐานมืดเลยครับ บาดนี้ออกยาม
อุ้ย นั่นนี่ เป่งเลยพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
โอ้ย
ว้าย ได้ตัวเดียว
อ้าย หลุดบ่
มันหลุดลง
เออ ครับเบิ่งผลงานรอบแรกเฮาพี่น้อง ครับ
โอ้ได้ปนหนึ่ง
ผลงานรอบแรกครับ โอ้ โอเคอยู่ครับนะ รอบแรกนะพี่น้องนะ นี่ครับ ผลงานรอบแรก นับตัวบ่หลายนะครับนะ ปูนานะ บ่แม่นปูหินนะครับนะ อ่ะ ทีนี้เฮาสิพักกันนะครับ พี่น้องนะครับ พักกันเนาะ ซะก่อนเนาะ ให้มันมืด ยังไปยามกันอีกครับ
ไฟ จี่หนังกิน
เงียบบ่
เนี่ย ใส่กบ ใส่กะปู ใส่ได้เบิดกู้อัน ปลาเข้าเอาปลา
ได้ฮอดปลา เอาออกเลยครับ
เอียนเข้าเอาเอียน
แม่น
อ๋อ นี่จักตัว
ห้าตัว
ห้าตัว โอ้ เติบหนึ่งเลยครับ เอาหยังใส่เป็นเหยื่อมาครับ
ปลาเลย
โอ้ เอาปลา
หัวปลา
โอ้ เอาปลาใส่
อ่ะ เดี๋ยวป่นหนึ่งเลย
เห็นแล้วบ่ผลงาน
ป่น
เห็นมากินอีกเหรอ
ไม่กินอีกแล้ว
นี่ เห็นบ่ล่ะ
เออ สองตัวพี่น้อง เออ ก็เอาจังซี่ละพี่น้อง
นี่ หลุดจ่อย
หลุดหนึ่งตัว
หลุดแล้วเฮาก็คูบ
<laughs> อ่ะ ทีละตัวสองตัวทำแต้มไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ก็มาอาศัยอยู่สวนยางเพิ่นนะครับเด้อ
ไปมาแล้วมันบ่ไม่ไหม้เนี่ย
โอ้ย ไปก่อนข่อยสิมาไอ้นี่ มากรีดยางนี่
เอาหลายเนาะ
แม่นอยู่
อิหยัง
กระปู กระปูมันเข้าหลายอีหลีตัวมันเอามันใส่
เข้าเนี่ยเลย
มันเข้าในรอบสิ
เอารอบอันบังหันนี่แม่นบ่ครับ
แม่น
โอ้
เข้า 20 กว่าตัว
น่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ล่ะ คันเอาไก่ไปใส่ในหันน่ะ เขาแบบเขาไปอยู่ในหันเลยเด้หัวหน้า
ไก่กับปลาตาย
เออ
มาคือดูไปเป็น
ทิ่มได้ไว้
เป็นดอนเบิด
ห่วย หมูย่าง
ได้อีกแล้วครับตัวหนึ่ง นี่ โอ้ ได้มาแล้วครับ โอ้ ปูนาครับ ปูนา ปูนา โอ้ ตัวกำลังพอดีป่นนะครับนะ ซ้ำนี้เนาะ โอ้ เด็ดเด็ดเด็ดเลยครับ แจ๋วครับซ้ำนี้ โอ้ ไฟมัน
โอ้ย เบิ่งที่ป่าพุ่น โอ้ย พุ่น โอ้ย ปลาดุกมัน
อ๋อ ลองเบิ่งก่อนนะ
เห็นบ่ เห็นบ่ พุ่น โอ้ย ปลาดุกแล่นเป็นฝนๆอยู่ พุ่น
โอ้ ละเอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งเห็นล่ะ มันจังสิเห็น
เห็นอยู่บ่
บ่เห็นแล้ว มันกลางคืนเนาะ
เฮ้ย สิเอาอะไร
ฮะ
เฮ้ย สิเอาอะไร โอ้ย ปลาดุก
ซ่อนเนี่ย ลองมึงเดียว
โอ้ย ตัวนี้ก็ปูตาม
ปึ๊บ ได้ดิ
ได้อยู่กับปูตาม
อ้าว นี่
กระปู
ปูนา โอ้ย ปูหิน
ปูตาม ปูตามปูขน
ปูตาม เออ ปูขน เออ ปูขน ปูนา
เออ ปลาดุกที่จะไหลอยู่
ปลาดุก ลองสอนเบิ่งพุ่นน่ะ อ้าว คำได้
โอ้ย สวิงกับสวิงแข็งๆ
เอ้ยได้บ่เนาะ
เสียวิ่งคือแข็งแท้ มันบ่โอ้ยผุดพวกเต้ผุดตะเลียนผุด
ไล่อยู่บ่
พูด
มันไล่ไปพุ่น
เออ
โอ้ยตาย
โอ้ย
โอ้ยบ่ได้จ้ะพี่น้องเอ้ย
พี่พี่พี่ว่า
โอ้ยเป็นหมู่เป็นหมู่เลย
เห็นอยู่บ่คน
โอ้ยตายตายตายพุ่น
เอาจะไปไรบ่เบิ้งบาดเนี่ยกันว่าเขาจะเข้าสวิงข่อย เอาไล่บ่เบิ้ง บ่แน่เด้อ บ่แน่เด้อ
เอาเข้าเฮ้ยอึ๊บ
โอ้ย
โอ้ยบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
บ่เป็นบ่เป็นพี่น้อง เดี๋ยวจะพาผ้าแผนใหม่อีกโอ้ย
โอ้
พี่พี่มึงพี่ละคน
เอาให้พี่น้องเขาเบิ่งเขา
ได้ให้เบิ่งซื่อๆคน
เออเด้อพี่น้องโอ้ยเฮ้ยนั่นๆ เขาแล้ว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 ปุ๊บโอ้ย เสร็จ
โอ้ยบ่ได้
โอ้ยบ่ทัน
โอ้ยมันบ่มันธรรมดาเด้
มันเร็วเนาะ ในน้ำมันเป็นของเขาเว้ย
เดี๋ยวให้เอาสวิงสอนบ่ได้เด้อ มึงติดละพี่น้องโอ้ยพุ่นมึงติดละแม่นบุดบัดบุดบัดเด้อพุ่นเฮ็ดจังได๋
ได้แต่กระปูดิ
โอ้ยพุ่นเนาะ โอ้
ปลาดุกหน่อยเนาะ
พี่น้องเอ้ย เอา
เอาซ้ำเอามันซ้ำได้แล้วหัวหน้าเอามันซ้ำได้เอามันกินซะเออ เดี๋ยวเราสิไปไต่บักหอยต่อ นี่ดีได้แล้วครับพี่น้องมาทันแล้วทันแล้ว
สอง
สองครับสองแต้มปูนาปูนาเฮา โอ้บ่ทันจับทันอยู่ครับได้อยู่ครับตัวนั้น
เป่งเลย
ปึ๊บ
เขียวดึมๆเลยเนาะเขาเอิ้นกับปูนาเขียวเนาะ
โอเคเจ๋วเลย
เออเอาปรับบอกกันเอาเรียนลกไปทุ่ม
จับจับเฮ้ยเฮ้ยหลุดอี
โอ้ยเมื่อเสียงเขาเนาะ จริงเนาะของฮัก
นี่ครับเขายามได้สองรอบนะครับครับประมาณ20กว่าตัวได้นี่เนาะถึงเนี่ยเพราะว่ามันเป็นปูนานะครับนะมันบ่ได้ตัวใหญ่ปานใดนะ
ประมาณ
20กว่า
2-3 ทุ่มกว่าแล้วเนาะ
ครับเดี๋ยวเขาพักจากรอบสองเขาสิไปยามรอบสามต่อนะครับนะอ่ะ
ข้านั่งยำนั่งกันอยู่
<laughs> ค่ะโสวนาโสวนายำหนังครับ
จนเดือดสองครับ
น่ะได้อีกสองแต้มครับ ครับนี่ครับรอบสามครับรอบสามอุ้ยปลา ปอด โอ้โหเลยเลยโอ้ยเป็นหมูเลยพี่น้อง
ปูครับปู
โอ้ยปูก็อยู่ปลาที่เราบังหันนี่บ่โอ้ย
หนีบมือหัวหน้าเลยครับ
นี่
หนีบมือหัวหน้าปล่อยนี่
ปูบ่
อีกแล้วครับ
เอาอีกแล้วครับโอ้ก็จับเอาซื่อๆก็ยังได้ครับพี่น้อง
โอ้ เพิ่นโค้มกันด้วยครับ
โอ
เพิ่น้โค้มกันด้วย เพิ่นคุยกันประสาทสัมพันธ์กันพุ่นกอดกัน้แน่นอิงติ่งโอ้สมนาทาน
โอ สัมมนาสัมมนาครับ นี่เป็นสัมมนานี่ครับปูสัมมนากันเป็นแนวนี้ครับพี่น้องนี่
กอดกันแน่นจริงๆ
โอ้นี่เพิ่งไปบ่เคยเห็นเลยพี่น้องนี่ปูสัมมนากันครับนี่นี่ครับ ฮักไข่กลมเกลียวครับสัมมนากันไอ
เออกอดกันแน่น โอ้
โอ้ยบ่เคยเห็นก็ได้เห็นเลยพี่น้องนี่
้ โหยังอีกสองเลยพี่น้อง
ฮะ
ยังอีกสองครับยังอีกสองโอ้ยมีแต่บักบี เห็นแล้วบ่นี่
เอา
เห็นแล้วบ่
ปั๊บ
โอ้
นี
สอ่งครับบู
สองเลยครับสัมมนาอยู่อีกอยู่บ่
โบธรรมนาครับบู
โอ้ ไป
เห็นแล้วบ่ขนาดนี้
หันไฟออกไปทางนอกเหรอเออ หันหน้ามาอีกจักหน่อย แจ๋ว
เดี๋ยวอ่ะโอ้บ่มีมือยกโป้เนาะ เอาซ้ำนี่ก็เอาเถอะพี่น้อง
เอาสามเดี๋ยวพี่น้องครับโอ้ถือว่าโอเคครับวันนี้
เออซ้ำนี่ก็เอา โอ้
แหลมผ่านครับ
หาเลย นี่หยัง นี่พี่น้อง ปั๊บ โอ้
นี่ครับ
เฮ้ย
แจ๋ว <laughs>
สามผม
เอาเดี๋ยวนะ โอ้เอาทั้งนอกก่อน อยู่ใน
ตัวนี้ก็สามเลยเนี่ย
สามอ๊บ
ปู
เหิมบะเหิมเลย
คนยังคือโรบเนี่ยจับเทือเดียวเขาว่าจับปลาหลายมือบ่ไหลนี่แล้วเขาเอื้อนจับกับปูตัวมือสองมือเลยสามตัว
<laughs> กระปูครับนี่ แจ๋ว ไปครับรอบสามแล้วเฮ้าพี่น้อง <laughs> รอบสามเดี๋ยว
โอ้ปวดเลยขนาดนี้ มีตัวนึง
อ้าวอีกตัวหนึ่ง
ไปยังจะไปยังจะไม่อยู่มือ โอ้จะมาอยู่
ห่วย จับเอากันเลยตัวนี้บัดนี้พี่น้องเลย โอ้ ถือว่าหมานอยู่พี่น้องเลยมันปั๊บน่ะ สุดยอดครับโอ้หัวหน้าเจ้านี่ที่หนึ่งอีหลีเว้ย
หากินหมาเนาะ
<laughs>
ปานนี้เนี่ยยังเสียว่าจังสันนี่
โอ้
ปั๊บ เอาได้บ่ได้พี่น้องสิรับ เอาจะพอได้อยู่
ของใจผมหอยอยู่ไหม
บ่เอาใส่ก็เอา
ไปหาบ่หอย จักหน่อยนะเฮานะ
ใส่บ่หอยบ่
แต่บ่หอยนำ
จัดให้
ผมยังของใจอยู่ครับบ่หอย
เอามักแนวไหนจัดให้ มันได้ออกมา
โอ้กระปูพอได้แล้วครับ พอประมาณแล้วกระปู แต่ว่าของใจบักไอ้หอยไอ้ บักหอยน่ะอ้า น้ำ
น้ำโอ้
โอ้ยดีพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกำลัง
น้ำ โอ้ยใครเอามากอตา
สิบอกให้พี่น้องเขาเบิ่งบ่ โอ้ยมันหลายตัวเนาะเฮ็ดได้จัง
กระปูดิ
5-6 ตัวนะเฮ็ดได้จัง
โอ้ มันสู้นุ่มหยังกันอยู่หั่น
มันซุ่มนุ่มแล้ว
เมียน
ซุ่มนุ่มผงชูรสเท่าที่ละคน
โอ้หัวมาแล้วมือจับตัวเพิ่มอ๊บ อึ๊บอึ๊บโอ้ย
โอ้ยมือยังคือบ่ผ่าน
จักตัวคนละ
มีสองหนึ่ง
โอ
กระปู 5-6 ตัวพุ่นไปพุ่นได้ตัวหนึ่งพุ่น
้ ไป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 
ปล่อยเนาะ
ไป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 มันทำพันต่อ
พุ่นบอกงั้นเอาพุ่นมาพุ่นด้วยพุ่น ถอดมาพุ่นด้วย เห็นแล้ววะ
โอ้ยเห็นแล้วไก่มาดิ
ดูเด้ เมียเห็นเอาสวิงมาอยู่ว่าจะเอาไป อุ้ยไห้ตัวนึง
เอา ไหนไหนไหน
นี่โอ้ยได้ตัวนึง
พี่น้อง
โอ้ยพยายามจนว่า
โอ้ยปลาดุกหน่อยครับ
นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ย มาหาสิย่างบ่เอาใส่น้ำกับปูนี่มันก็กัดเบิดตีตายเด้อ
ตายเลย
ตายเดี๋ยวบ่เหลือดอกเหี้ยบ่ได้อู้ดอก เห็นเอาสวิงมาว่าจะมาสอนปูตัวเมียว่า นี่อู้จะเก่าโต10 ตัวได้ตัวเดียว แต่ว่ากับปูกินเบิดบ่ย่างหรอกก็คนหมานมันอยากสำคัญเนี่ยไปใช้กับพ่อได้กินอยู่ บ่เป็นตะไดก็ได้
บ่ธรรมดานะ
โอ้ นี่แหละเขาเอื้อนปูหูเนาะ
ว่าอะไรอยากได้กินนะ
เขาที่ว่าเขาตัวเนี่ย
จะ ไปไล่มันมา
นี่เด่นดิ
นี่ครับพี่น้องปลาดุก
โอ้ ยพี่น้องมันกินละคน มันเอาบ่ได้
ว่ามันตัวเลยครับปลาดุกมันเอาบ่ได้
ยังไงอยู่ครับ
นะนั่นนั่น อันนี้เขาเนี่ยเขาลืมแล้วนะ เขาลืมแล้ว บ่เหลือแล้วบาทนี้
มึงบ่
บ่เหลือ ปัดเขาเลย
โอ้ย
อึ๊บนาน อุ้ยมันต้องได้
เฮ้ย
นะ บ่มันเล่นทำบ่เล่นเขาสองหันบ่ได้เด้
นี่สองตัวครับ นี่เดียวอ่ะ
เห็น ล่ะ มันเล่นเขาหันซื่อๆยังว่าได้
โอ้ย
มันเข้าไปจุดอับซื่อ
แต่ว่าสวิงมันแข็ง นี่บอกกันซื่อๆเนาะโอ้ พอดูมันรวมธรรมดา
โอ้มันเข้าจุดอับเนาะมันหันก็ว่าอยู่บ่รอดแท้เรียบร้อยอีหลี
สวิงมันแข็ง ก็โอ้
ไปครับเดี๋ยวเราไปนั่งพักกันอีกสัก ข้าวหนึ่งเดี๋ยวเราสิไป ไต่บักหอยต่อนะครับโอ้นี่ครับ
สามรอบ
ปูนาเลยครับนี่บ่แม่นปูหินนะ
เออสามรอบได้หมดว่ะ
นี่ปูนานะครับนะปูนานะ เป็น กับปูนานะครับนะบ่แม่นกับปูหินนะ ปูนาที่เอาไปดองปลาแดก เอ้ยดองส้มตำเนาะน่ะเนาะ
เออลองปลาร้าลองอัน
นะ นี่ครับ
ตำใส่ส้มตำ
ดองส้มตำ ปูนานะครับนะ อันนี้เป็นปูนานะครับนะบ่แม่นว่าเป็นปูหินนะทุกๆเที่ยวที่เคยไปหาสิเป็นปูหินนะครับนะเอาโครงไก่ไปล่อ แต่เที่ยวนี้เป็นปูนาครับผมนี่ นะครับมากันหัวหน้าแจ๋วแจ๋วคือเก่า
โอ้ยพอใส่ได้อยู่นะครับ
พอใส่ละกาบใหญ่ๆครับ
โอ้
นี
ยคือที่หนึ่งแท้หัวหน้าเรียนเอ้ยนี่เนาะเอ
่ เอานิ้วใส่เบิ่งเด้ออ้ยากหัว
ยเออบ่กล้าดอก
ครับเอาเดี๋ยวเราพักกันแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะ ไปไต่หอยให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ
ฮะ
นะครับผมโอเคครับไป
ครับบ่ได้มานะ
หลังจากเรา พักกันพอประมาณแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาหาบักหอยหอมนะครับ แก้มือกันเบิ่งนะครับมื้อนี้ว่ามันสิหาได้บ่แถวแถวป่าแถวนี้นะครับนะไปมาน่ะ ลองหาเบิ่งมันสิพอได้ อยากได้กินบ่ครับ
ลองเบิ่งอีกหม้องเก่าเรานี่เนาะ
บ่นะข่อยตาบ่ดีคือเจ้าไปเยี่ยมเห็นบ่
โอ้นี่เด้แม่นบ่
ใช่ล่ะ
นี่ นี่
นั่นๆนี่พอแล้วครับพี่น้อง
เออ แม่นบ่ นี่เนาะ
แม่นครับแม่น นี่
บ่ในยางแห้ง
โอ้คือเนาะโอ้คือหน่วยดำเลย
โอ้คือบ่ คือโพดนี่
สองหน่วยครับ
มีสองหน่วย
มีสองหน่วยบ่
อืม
อ๋อ หาไปต่อครับ นี่ล่ะโอ้นี่
ห่วย
หัวหน้าโอ้ย
โอ้
อยู่งานนี่สองหน่วย
โหเจ้าคือที่หนึ่ง
นี่ครับนี่ครับ นี่พี่น้อง ปึ๊บ
โอ้สุดยอดสุดยอด
เอ้ย สองหน่วยครับ
โอ้
โอ้ตายมาสร้างเห็นน้ำเขาหนุ่มอ่ะ
คือทาง โอ้แม่นบ่นี่ หัวหน้า
นี่
โอ้ อีหลีเว้ย
โอ้ยอยู่ง่ายย่างนี่
โอ้แดงเลย โอ้ว่ามันหอยเรือเนาะ
นี่
โอ้เป็นตาเบิ่งเว้ย
ง่อยง่อยง่อยขวานอยู่นี่
โอ้เพิ่นกินหอยเพิ่นว่ามันอันหอยเรือเพิ่นกินอันเห็ดเนาะ นี่เห็ดนี่ว่ะ โอ้กินเห็ดกินกาบไม้คือกันว่ะ โอ้สามแต้มเลยครับนี่ โอ้ย พูด
โอเคครับผม
เออ เนี่ย เออ เนาะ
พี่น้องเอ้า
เห็นอยู่
แม่นครับ
สอง โอ้
โอ้ หลายอยู่ตัวนี่ ปลานี่มันอยู่กันเป็นกลุ่มนี่ตัวนี้เนาะ
คนบ่ค่อยไต่เนาะ
อ๋อ สามแต้มครับผม
คนบ่ค่อยไต่
นะครับ ครับ ก็มื้อนี้ก็ถือว่านะครับ เฮามาหาอีปูนะครับ ก็ได้กันพอประมาณอยู่นะครับนะ เบิดโครงไก่ไปจักไม้
โอ้ย 10 กว่าหีบบ่
10 กว่าหีบ ก็ได้ปูนะครับ เป็นปูนานะ แต่ว่าก็เป็นปู บ่แม่น ทีแรกเข้าใจว่าสิเป็นปูหิน
เออ ว่าปูขน
แม่นปูขนปูหิน แต่ว่าเป็นปูนานะครับมื้อนี้เป็นปูนาที่เอาไอ้นาข้าวนะ
เป็นปูนา
เป็นปูนาเนาะ
แม่นๆ
ที่ไปดองน้ำปลา
ใส่ตำบักหุ่ง
ใส่ตำบักหุ่งนะครับ เป็นปูดองก็ได้นะ มื้อนี้ก็ได้พอประมาณนะครับ วันนั้น ตอนนี้เวลาที่เฮาเลิกยามกะปูแล้ว เฮาก็มาหาเก็บหอยนะครับ ลองแก้มือเบิ่งก็ได้พอประมาณนะครับ ดังนั้นมื้อนี้ก็มีเท่านี้ครับผม คลิปของมื้อนี้นะ ก็สิลาพี่ลาน้องนะครับ ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป
แม่น
สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ขอลาเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ไปแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่